ยายนะครับอยู่กับเด็กซ่านะครับ ส่วนน้ำตาลเนี่ยจะเป็นคนรับลูกนะครับ ไปดูกันว่าเขาจะทำได้กี่คะแนนครับ
น้ำตาลตื่น
เกมนี้ทีบีส่งน้องเฟย์เด็กซ่าออกมาก่อนครับ ช่วยเลี้ยงลูกบอลไปดีๆนะจ๊ะน้องเฟย์
ยายแบบนางงามเลี้ยงลูกแบบนางงาม
เอาละสิหลานๆขอมาแล้วยายป๋อมแปมจะให้ไหมนะ
ถึงยัง
ได้แล้ว
เลย เออเอาเหรอเออ เออได้ไปก่อน
โอ้โหน้ำตาลเพื่อคะแนนให้ทีมนะครับเลยยอมทุ่มสุดตัวขนาดนี้เลยล่ะเนี่ยจริงจังไม่แพ้เหล่า Ranger เลยจริงๆ
มาเลยยายมาเลย เวียนหัว เวียนหัว ถึงยัง
ไป
ไม่ได้หรอ
เอาละครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้วเลยครับเอ้ายายป๋อมแปมสู้เขา
พอพอพอ
เฮ้ยโกโปร
เอาแล้วไงน้ำตาลน้องเฟย์เลี้ยงลูกบอลลูกใหม่มาแล้วจะรับทันไหมล่ะเนี่ยอุ้ยเร่งมือเร็วเข้า
เราเราออกช้า จานมาแล้ว
เอาเร่งมือเข้าอีกนิดเส้นชัยอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น
ไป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  ไปไปไป
ปั๊บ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 
เก๋ไหม
พอมองมาข้างล่างอ่ะ มาบ้านมันหมุนวะ
บอกแล้วว่าไม่อยากเล่นอันนี้เพราะมันหัว
อะไรนะ มันมึนหัวเหรอแต่ก็ทำไปได้ดีนะ
ไม่ได้ปลอมเลยเมื่อกี้ ล้มหัวจริง แต่ถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยจะเป็นลมทำได้ดีเลิศ